ตอนนี้มีสินค้าที่ก๊อปปี้มาจากจีนนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ แล้ววันนี้เราก็มี สินค้า GIORNO ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนนี้เป็นกระแสยอดฮิตจริงๆสำหรับรถในรุ่นของ Honda GIORNO นะครับเพื่อนๆ ซึ่งทางเราก็ไม่นิ่งดูดายพัฒนาสินค้ารวมไปถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆออกมาอย่างต่อเนื่อง เดี๋ยวผมเนี่ยจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูว่าสินค้าทางค่ายเราทั้งแบรนด์ Moritech รวมไปถึงแบรนด์ Rottae มีผลิตภัณฑ์ตัวไหนออกมาใหม่ๆบ้าง ไปชมเพื่อนๆสำหรับตัวแรกครับที่ว่าขาดกันไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งสายซิ่งสายแว้นสายคลีนมันต้องมีอ่ะเพื่อน แผ่นพื้น GIORNO ครับตัวนี้ มีทั้งแบรนด์ Moritech นี่ดูกันก่อน รวมไปถึงแบรนด์ Rottae ครับนี่สีชมพูออกใหม่ล่าสุด แม่งโคตรหวานเฉียบเลยอะ ตมกันได้ครับเพื่อน นี่ครับมีทั้งชุดบูทรวมไปถึงน็อตสเลดแถมมาให้ในชุด เรียกได้ว่าพร้อมใส่เลยทีเดียว ถัดมาครับเพื่อน ที่ขาดไม่ได้เลย เป็นมือเบรกครับ ตัวนี้เป็นก้านเบรกปกติงาน CNC ของเรามีทั้งตัว CBS รวมไปถึง ABS มีให้เลือกหลากหลายสี ไม่ว่าทั้งสีชมพูสีแดงสีม่วงสีเขียว สีเงินสีทองสีดำ เรียกได้ว่า ทุกสีเลยทีเดียว นี่ครับ เนื้องานเป็นงาน CNC เนียน สวย แจ่มทีเดียวเพื่อน ส่วนใครที่อยากจะเป็นแบบ ดูมีสไตล์มีความหรูหราขึ้นมา ตัวนี้เป็นของ Moritech ครับสามารถปรับได้6ระดับเนื้องาน CNC เหมือนกันแต่ตัวนี้พิเศษคือสามารถปรับได้6ระดับ เรียกได้ว่า ใครไม่ถนัดระดับนี้แม่งปรับไปอีก เฉียบ ไอคนนั่งมันต้องมีพักเท้าคนซ้อนเพื่อน ไม่มีก็ไม่ได้อีก นี่ดูเนื้องานก่อนครับ เนื้องาน CNC มีการลื่นในตัวครับนี่งานหนาแข็งแรงอันนี้แบรนด์ Moritech ครับเพื่อนๆดูกันก่อนแล้วก็ไปหนึ่งตัวครับตัวนี้เป็นตัว ปิดรูกระจกอันนี้ของแบรนด์ Moritech ครับแล้วก็นี่แบรนด์ Rottae ซึ่งลักษณะการดีไซน์ก็แตกต่างกันออกไปครับเพื่อนๆ ของแบรนด์ Moritech ก็เป็นดีไซน์แบบหนึ่งของแบรนด์ Rottae ก็เป็นดีไซน์แบบหนึ่ง แต่เนื้องาน CNC สวยงาม มีให้เพื่อนได้เลือกหลากหลายรูปแบบครับเพื่อนนี่มีหลากหลายสีเช่นกันนี่ส่วนเพื่อนรู้อยากรู้ว่าใส่ยังไงมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะเพื่อน สวมไปปุ๊บ หมุนนี่เข้าไปเกลียว หมุนจบ ไม่มีอะไรมาก นี่ครับนี่ อีกหนึ่งตัว ตัวแขวนของครับ ที่ขาดไม่ได้เลย สำหรับพ่อบ้านแม่บ้าน เอาไว้แขวนแกงซื้อข้าวแกงตอนเช้าเพื่อนๆมีเลือกหลากหลายสีครับ ครับไหลต่อมาเป็นเพื่อนๆเป็นตัวจานเบรกครับ นี่ นี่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  ที่ขาดไม่ได้เลย อันนี้จะเป็นตัว ABS ครับ ขนาด 220 เมล รถเดิมนี่ใส่ได้ทันที อันนี้ตัว CBS ครับเพื่อนๆ ตัวนี้สำหรับปั๊มแต่งนะเพื่อนๆนี่นี่นี่ไหลต่อมาครับ ตัวนี้เป็นน็อตปลายแฮนด์ ของเรามีทั้งเป็นตัวที่เป็นตัวสเลดรวมไปถึง ตัวอลูมิเนียมงาน CNC สวยเฉียบไม่แพ้ใคร ไหลมาอีกหนึ่งตัว เป็นบูชล้องาน CNC ซึ่งก็มีอีก2แบรนด์เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นทั้งแบรนด์ Moritech และแบรนด์ Rottae ดีไซน์แตกต่างออกไปครับ ความสวยก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบแล้วกัน ไหลก็มาอีก เป็นตัวสาย ระบายกองแต่ง ตัวนี้เป็นตัวสายระบายกองแต่งเพื่อนๆนี่ นี่ดูความสวยก่อน อันนี้แบรนด์ Moritech ครับ เนื้องานสวยเนียน ถ้าเทียบเป็นสาวนี่ก็สาวสวยหมวยเลยเพื่อนๆ ถัดต่อมาครับเพื่อนๆ มือลิง ของมันต้องเติมมานะเพื่อนนะ เนี่ยอันนี้งาน CCP ครับ ถัดต่อมาเป็นน็อตแทงเครื่องรวมถึงน็อตชุดสีเพื่อนๆอันนี้ตัวตะเลดครับ นี่ดูนี่ก่อน อันนี้ตะเลด304ครับ นี่อันนี้แบรนด์ TRX ซึ่งเป็นแบรนด์ของเราอีกหนึ่งแบรนด์ เดี๋ยวดูนี่ของมันต้องมีอีกตัวหนึ่งขาทั้งข้างชุบโครเมียมไป จัดไปอีก อันนี้สามารถใส่ได้ทั้ง GIORNO แล้วก็ลีด125เลยนะเพื่อนๆดูกันครับ งานชุบแม่งคอดวิ้งวังเลยอ่ะแม่งคอดวิ้งอ่ะขอบอก ขาดไปได้หนึ่งตัว อันนี้เป็นตัวกาบหม้อน้ำสเตนเลสครับ นี่ นี่สำหรับสายซิ่งที่ยังขาดไม่ได้ ไล่โครงไล่ข้าง อันนี้ครับ เป็นเม็ดแต่ง แบรนด์ Rottae นะครับนี่ อยากลงอยากไล่อะไรมีทุกเบอร์มีทุกไซส์ให้เลือกสรร ถัดไปอีกตัวหนึ่ง เป็นกรองอากาศแต่งครับเพื่อนๆนี่โดนก่อน เดี๋ยวเปิดให้ดูนี่ อันนี้เป็นกรองสแตนเลส นี่ มาทำให้การ flow ของอากาศถ่ายเทให้ดีมากยิ่งขึ้น บิดติดมือแหละเพื่อนๆนี่ลองใช้ก่อนแล้วจะรู้และที่ขาดไม่ได้เลยเพื่อนๆคือสวิงอาร์มอลูมิเนียมงานของเราครับในแบรนด์ Moritech งาน CNC งานเนียนสวยเฉียบแน่นอน มันต้องมีเพื่อนๆฝากด้วยครับเพื่อนๆตอนนี้มีสินค้าที่ก๊อปปี้มาจากจีนนะครับ ลอกเลียนแบบเหมือนเป๊ะเลย แต่บอกกันเลยเนื้องานเนี่ยมันแตกต่างโดยสิ้นเชิง ส่วนเพื่อนที่สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของเรานะครับไม่ว่าทั้งแบรนด์ Moritech รวมถึงแบรนด์ Rottae เนี่ย สามารถเข้าสั่งซื้อได้ที่ด้านล่างนี้เพื่อนๆแน่ รวมมาถึงสามารถทักมาสอบถามได้ในช่องทางทาง Facebook Moritech Racing Rottae Racing รวมถึง CCP Racing นะครับ และ สามารถหาซื้อสินค้าได้ที่ร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ